สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องนัทเทลบอลนะครับถ่ายโดยต้อมเอ๋ยใจเย็นนะฮะ นี่ครับมาดูแฝดนรกครับ ทำท่อมาใหม่ครับขึ้นบ่อครั้งแรกจะลั่นไม่ลั่นครับ มาฟังเสียงแฝดสามนะฮะ ทำท่อมาใหม่ครับมาลอง มาลองเสียงท่อนะ จะลั่นหรือเปล่าครับมารอฟังกันนะฮะ เอามาก๋วยเตี๋ยว อ่ะทอดถนนเลย ฟังเสียงแฝดสามว่าจะลั่นแค่ไหนฮะรอชมก็รอชม จากรถกำลังใส่ดินอยู่นะครับ วันนี้ก็เซต้าเราก็มานะครับมาทำคลิปครับวันนี้ นี่ครับขับโดยน้องนัทเทลโบรนะฮะเจ้าของช่องนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องเอ่ยใจเย็นนะครับถ่ายถ่ายทำให้นะ มันก็จะสั่นๆนิดหนึ่งนะครับไม่มีขากล้อง เอาครับ ออกตัวตัว กระเตระลบครับ โอ้โห นี่ครับต่อไปก็เป็นคิวของตาน้อยร้อยเจ็ดห้านะครับ ได้ท่อลั่นกับเบิ้ลใหญ่แล้วครับ เตะคันเร่งจนเมื่อยขานะครับรุ่นนี้ นอนนัด นอนนัดเฮลบรอนะฮะ
ไอ้ทงยังไม่คุยบ่
ยัง นี่ครับนอนนัดสเต็ปนอนนัดนะครับถ้าไม่เตะสามชานะครับก็
เบิ้ล
เบิ้ลท่อครับ
เบิ้ลสามชาแล้ว
เหนื่อยใจจริง
ใส่แฝดตาแล้วไปจอบบางคนเสียบางคนกันเลย
เดี๋ยวใส่แล้วทำใส่บางคุณไหม
มันต้องให้พ่อไปอยู่นู่นเลยไม่ต้องโดนก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะบางคุณขึ้นสูงเลย เจาะเขาเจาะกว้างโพด น่าจะเจาะพอดีท่อ นะครับเจ้าของรถก็มาแล้วครับดินด่วนนะวิ่งมาแล้ว
มาแล้ว ยูทูบ ทั้งนั้นเลยไม่อยากถ่ายเขาพอแล้ว
ผมจะไม่ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายให้นัดอย่างเดียวเนี่ย
ยังไม่
ถ่ายให้น้องนัดเทลบรออย่างเดียวเนี่ย
นี่ยังไม่มีลงสักคลิปเลย
วันนี้เราก็วิ่งทอยดินเหมือนเดิมนะครับทำทางครับทำทางนี่ ผมก็เพิ่งไปดันในบ้านมานะครับ สิบกว่าเที่ยว บรรยากาศ
ไว้ตรงรัศมีแหละ
รอบๆ
พวกเราตีนผีมาเมื่อวาน
มาแล้วครับร้อยเจ็ดห้าขึ้นไหวแล้ว
แกไปเบียดฝั่งนู้นมันต้องเบียดแล้ว
ขึ้นไหวรถแกรอบนิ่มดี
เสียดายครับ
ร้อยเจ็ดห้าแรงที่สุดในทีมงานครับ
มีสองคันไม่ดังครับวันนี้ นี่จะพอ YouTube เดี๋ยวจะตรงมาดูไลฟ์สดจะรีบหยิบมาดูนะครับ
ต่อไปก็เป็นคิวของร็อกกี้ ร้อยเก้าห้าครับ คันนี้เนี่ยผมชอบมากเลยครับ จะถามขอซื้อต่อเท่าแก่ตินแล้วเนี่ยอยากได้มากเลยคันนี้ครับ
เพิ่งลงว่าให้เขายกมือก่อนนะ
รอบรอบเกียร์ได้ครับรอบเฟืองได้โหแบบ ไม่ต้องพูดถึงครับ หนืดก็ได้ล่องก็ดีครับคันนี้ สุดยอดมาก เมื่อวานนี้ผมขับแปลวกับข้าวนะครับ ลั่นครับ
ร้านปิดมาว่ะ
ร้านปิดครับเมื่อวานนี้ให้กิน อาหารเส้นครับ
บอกอย่าเพิ่งลงถอยมาก่อนปักห้าหน่อยให้เขายกมือก่อน ชาวเอง
มันเป็นไร
ดินผีหัก
เต้นผีมันหักตัวขาขาเต้นผีอ่ะ
ขาด ไม่ได้ขาหรอกว่ามันหัก
ลั่นครับว้า นี่ถ้าได้แฝดนะครับบอกเลยถ้าได้แฝดนี่รถพิวุฒก็อายครับคันนี้
เดี๋ยวเจอสะบัดพ่อตาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอสะบัดพ่อตาเดี๋ยวเจอสะบัดพ่อตาครับ
ดินด่วนก็อายนะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูฟูโซ่กัน
ไม่ใส่ไม่ใส่แล้วใส่ฮะนะไอใส่ไพบูลย์นะครับไม่ดังแปรนะปาด วนรอบ
มาแล้วครับ
วนไม่รอบครึ่งดีกว่ามั้งอาวุธไอ้ ตะเอาเต็มกระซี่แบบเองอะมาดูรถพี่
ผมยอมแล้วเรื่องท่อดังอ่ะ
นี่
ผมจะตัดทิ้งแล้วผมไม่ทำแล้วท่อดัง
ขับได้รอบ โอ้
ดังฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนี้
ดังกระแทกรถไมคโครเลยครับรุ่นนี้ สุดยอดเสียงท่อเลยสะใจมาก ดังสะใจมากครับ
ไปไปกลับบ้านรถไปแรงรถไปแรงกลับบ้านดีกว่า ไปเดี๋ยวมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปใส่แฝดสามหมดนะครับไปวนท่อก่อนนะครับ
โอ้
โยน ถอยอัดดีวะ
อืม นัด คุณดู
ครับ
คุณดูเท่าไหร่พี่กี่พันแล้ว
เก้าร้อยคน
เอาไปไหนหมดเมื่อกี้พันกว่าเลย
สงสัยคนดูเมื่อยแล้ว
ไปคิวตัวน้อยครับ คุณ
เมื่อยสงสัยคนดูเมื่อยเมื่อยหรือว่า เมื่อยหรือว่าท่อมันดังเกินไม่เข้ามาดูฮะ
ตัวน้อยครับไปแบบสบายๆครับ
พญานาคเลย
ไปแบบนิ่มนวลครับนี่
เอาตัวยัง
ไปเป็นของดินด่วนครับ
ได้งานแบบนี้ครับ ผมไม่ขอเยอะหรอกครับ ผมขอสักสองอาทิตย์ครับ งานแบบเนี้ย โอ้ยสบายเลยครับไม่ต้องเฮ็ดหยังหรอก นี่แหละ เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยนี่แหละ มีบอมีบอ ใครมีงานแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ต่อทีมงานโทรหนึ่งได้เลยนะครับผม เรายินดีรับใช้บริการนะครับ
โอเคครับใกล้เต็มนะครับเพื่อนรอฟังเสียงครับรอฟังเสียงกันนะครับผม เดี๋ยวมีงบเมื่อไหร่จัดฝาครอบทันทีครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ได้ใส่ฝาครอบล้อแล้วครับ
มามามา
ครับเอา
เราจะโฟกัสไปที่ปลายเท่านั้นครับ
อ่า ต่อไปก็เป็นคิวของตัวน้อยครับผมเนี่ยครับ ทำที่กั้นรถไหลครับผมนะครับ คิวตัวน้อยครับ นิ่งเททำทางครับรีบปากบ่อใกล้ครับเพื่อนๆ อีกทีครับมุ่งกีนะครับเต็มตัวออกได้ครับผม ได้ อ่ะยังไม่เต้นอีกบ่ สบายสบายครับตัวนั้นว่าสบายสบาย เป็นคิวนอนัทเฮลบรอครับ นี่เทตัวนี้ครับใกล้ๆเนี่ย เตรียมตัวรั่นครับ
กันหนาไหมน่ะ
ไม่ติดต้องดันอัดเข้าไป เทงั้นเทเฉียงไม่ติดหรอก
ฮะ
เทเฉียงไม่ติดหรอกถ้าถอยต้องถอยตรงคันนา ถอยอาตูดตรงคันนาเลย
ไม่เทพอเราเทแล้วลาดมันก็หยุดมันก็
อ่าอันนี้ปุ๊บตีนตีนมันจะใหญ่นะมันต้องดันขึ้นต้องตีนดันขึ้นไม่งั้นไม่สูงอ่ะได้แค่นั้นแหละ
ก็ยอม
ดูตะยานเมีย
ครบยัง
ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับรอติดตามชมคลิปหน้านะครับ ฝากช่องนอนัทเฮลบรอด้วยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
อาฮิงเสียอาฮิง
กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องนอนัทเฮลบรอด้วยนะครับ
อาฮิงไปหากิ๊ก ฮิงไปหากิ๊กครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
สวัสดีครับนิ้วหกล้อซิ่ง